ภารกิจติดตั้งทุ่นฟรีไดฟ์กับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการดำน้ำพร้อมแล้วไปกันเลย ขั้นแรกก็เตรียมความพร้อมอุปกรณ์
สองสาม
หลังจากนั้นนะครับเราก็นำเชือกไปผูกกับฐานทุ่นด้านล่าง พี่ติ๊กนะครับก็เป็นผู้ชำนาญในการผูกเชือกใต้น้ำ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปวางทุ่นจุดแรกได้เลยครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับทุ่นดำน้ำฟรีไดฟ์หากมีกิจกรรมดีๆ จะนำมาให้ชมกันอีกนะครับ